โอเคครับผม หลังจากที่ นะครับครูแป๊ะได้ <coughs> กล่อมกรวยท้องนะครับ เปิดประตูลมนะครับ เป็นสัญญาณระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ก็จะมีลมออก จากท้องนะครับ จากนั้นก็จะมา <coughs> เริ่มไล่ขึ้นมานะครับ เส้นกาลทารีนะครับ ของแพทย์แผนไทยเรา นะครับผม กลางนาภีแยกสี่เส้น มีสองเส้นร้อยสะบักในก็ควรเอาหมอนออกนะครับ ขยับขึ้นมาให้สุดครับ ให้หมอนให้หัว แนบขึ้นไปครับ โอเคครับเหยียดขา ครับเหยียดคอ กาลทารีกลางนาภีแยกสี่เส้นนะครับ มีสองเส้นร้อยสะบักใน นะครับ หลังจากที่ครูไล่ออกมานะครับ สะบักในนะครับโทษนะครับ สะบักในนะครับผมใต้ กระดูกไหปลาร้านะครับผม ถ้าเป็นของตาม ที่เขาเรียกกันทางกายวิภาคศาสตร์ก็จะเป็นแพ็คนะครับกล้ามเนื้อแพ็ค มีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ pectoralis minor แล้วก็ major นะครับผมหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ซึ่งร้อยมาจากนะครับ จากกระดูกซี่โครงปล่อยธรรมดา ยกได้นะครับปกติเนาะ ไม่มีติดไม่มีอะไรเนาะ
ตอนนั้น ตอนนั้นเคยติด
เพื่ออะไรติด
ไหล่ติด แล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่มั้ง แต่ตอนนั้นเคยไปหาหมอ แล้วหมอเอกซเรย์มีหิ
ครับ
มีหินปูนเกาะที่ไหล่
มีหินปูนกอดที่ตรงไหนครับบริเวณ
ที่ไหล่
บริเวณหัวไหล่หัวไหล่เลยนะครับผม
ที่ไหล่เลยใช่ค่ะ
กอดที่ กระดูก
เนี่ย ตรงเนี้ย
ข้างเอ็นข้างเอ็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ติดกับเอ็นนะครับ
แล้วก็ฉีดยามาเข็มหนึ่ง
โอ้ฉีดยาฉีดยาแก้ปวดว่าฉีดยาอะไร
ฉีดยาสเตียรอยด์ หมอบอกว่างั้นนะ
โอเคสเตียรอยด์นะครับผม ซึ่งมันจะมีพวกนี้เกี่ยวกับหมุนมีผลข้างเคียงแน่นอนนะครับผมซึ่งต่อไปในภายภาคหน้าก็ไม่ดีนะครับหลังจากนั้นก็อย่างนั้นก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องฉีดกันนะครับผมพวกสเตียรอยด์นะครับ
ตอนนั้นมัน
ปวดทนไม่ไหว
มันมากเลยแหละปวดมาก
ครับผม
ปวดแบบร้าวมานี่หมด
อาการพวกไหล่ติดจะค่อยๆหายไปแต่ถ้าไม่รักษาก็จะหายช้าแต่ถ้ารักษาก็จะยืดเวลาในการหายขึ้นนะครับผมโอเค นะครับ โอ้โห นะครับสังเกตจะว่าตรงกล้ามเนื้อ นะครับตรงนี้ช่วงนี้ครับ <coughs> ตัวนะครับคุณแผน ก็จะคลาย <coughs> ตรงช่วงสเตอร์โนนะครับผม นะครับ จุดเกาะต้นก็จะอยู่ที่ ใต้นะครับ ข้างๆฐานกะโหลกศีรษะ ด้านข้างใต้ใบหูนะครับ ยาวลงมานะครับ สองมัด มาเกาะที่ กระดูกไหปลาร้าครับ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่บริเวณคอสำคัญนะครับตรงนี้ ถัดจากนั้นลงมานะครับ ก็จะเป็น สแคลีน ซึ่งถัดจาก <coughs> ถัดจากสเตอร์โนนะครับผม ถัดจากกล้ามเนื้อคอมานะครับ ช่วงระหว่างนี้จะมีเส้นเลือดใหญ่วิ่งผ่านอยู่ต้องระวังนะครับ เวลา นวดหรือว่ากดนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ บางทีกดไป <coughs> จะไปโดนเส้นเลือดใหญ่ นะครับ กดค้างไว้นานก็จะเกิดการชา นะครับ เนื่องจากว่า เราไปกดไม่ให้เส้นเลือดใหญ่วิ่งผ่านนะครับ ก็จะเกิดการชาที่ลงปลายแขน นะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ ก็จะมีเส้นเลือดใหญ่แล้วก็ เส้นประสาทวิ่งผ่านสแคลีน นี่ครับ Splenius capitis นะครับ Semi spinalis capitis นะครับ คือคือกล้ามเนื้อตรงช่วงหลังคอ มันจะมีอยู่สองสามมัดนะครับ ที่เป็นที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ทำให้ปวดคอ แต่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ เจอแล้วนะครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บนะ ทนได้เนาะ ทนได้ครับ เจ็บไม่เจ็บ ถ้าเจ็บบอกนะครับเนาะ ครับ <coughs> โอเคครับผม อ่า เดี๋ยว ยิ่งกดแรงไปยิ่งจะไม่ดี เดี๋ยวให้คนไข้เข้า ตรงช่วงที่ครูได้เตรียม อ่า เป็น ย่างยาสมุนไพรนะครับ จะได้ จะได้หย่อน หย่อนกล้ามเนื้อตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมา อ่า ยืดเอ็นอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้เอา เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปย่างยาสมุนไพรกันก่อนนะครับผม โอเคครับ